ชีวิตสวยหรูยิ่งกว่าละคร ฟ้ายงวรี นักบินหญิง รวยกว่าเป็นนางเอก บินไปกลับไทยอเมริกาเป็นว่าเล่น สาวสวยหน้าคมลุคอินเตอร์ ฟ้ายงวรี นักแสดงจากเรื่องด้วยรักและหักหลัง ที่ไม่ได้มีดีแค่ผลงานการแสดง แต่ยังควบตำแหน่งนักกฎหมายและนักบิน ติดยศวอชิงตัน ที่เงินเดือนเริ่มแรกก็หลักเลขหกแล้ว เรียกได้ว่าสวยรวยเก่งครบสูตร นักแสดงสาวดาวรุ่งลุคอินเตอร์ ที่พลาดสายตาไม่ได้ ฟ้ายงวรี ที่มีความสวยจนหลายคนทักว่าหน้าตาละม้ายคล้ายใหม่ดาวิกาและปอยตีชดาโดยฟ้ายงวรีเริ่มเข้าวงการตอนอายุ สิบห้า ด้วยการเป็นพิธีกรรายการคิดสนุก ก่อนจะเริ่มเล่นละครเรื่องแรกคือเพชรกลางไฟ และมีผลงานละครเรื่อยมา ฟ้ายงวรีมีความฝันว่าอยากจะเป็นนักแสดงที่ทุกคนจดจำเธอจากบทบาทของตัวละคร และนอกจากความสามารถทางด้านการแสดงแล้ว เธอยังมีความสนใจทางด้านของการบิน เพราะครอบครัวทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านนี้ โดยคุณแม่เป็นแอร์โฮสเตสสายการบินคาเทแปซิฟิก และฟ้ายงวรีก็ยังเป็นหนึ่งในสองของผู้หญิงที่สามารถสอบผ่านการคัดเลือกเรียนสถาบันการบินคณะวิทยาศาสตร์ สาขาวิชานักบินพาณิชย์ ขึ้นชื่อว่านักบินระดับเงินเดือนไม่ใช่เรื่องธรรมดาแน่นอน ทั้งนี้ล่าสุดเธอออกมาเคลื่อนไหวโพสต์คลิปผ่านทาง ติ๊กต็อก โดยออกมาเล่าประสบการณ์รับน้องสุดโหดจากการเรียนนักบินที่ประเทศไทยแห่งหนึ่ง ทำเธอต้องจำไม่มีวันลืม ซึ่งวิดีโอดังกล่าวมีความยาวประมาณ สี่จุดหนึ่งแปด นาที สาวฟ้ายงวรีเปิดใจเล่าว่าตนเรียนที่สหรัฐอเมริกาอยู่ ไม่ใช่ว่าไม่เคยสมัครที่ไทย เคยลองแล้วแต่ว่าไม่ work ฟ้ารู้สึกว่ามันใช้ความรุนแรง พูดอย่างนี้นะคะว่าการรับน้องหนักมาก สำหรับฟ้ารู้สึกว่ามันไม่ควรที่จะเป็นอย่างนี้ เราไปเรียนเป็นนักบิน เราอยากจะขับเครื่องบินได้ การที่วันๆถูกรุ่นพี่ทำโทษเรา หรือสั่งให้เราทำอะไรตัวเองอะ มันไม่ได้ส่งเสริมการเป็นนักบินเลย มันทำให้วันวันหนึ่งของเราหมดไปกับพลังงานเรื่องแบบนี้ ไปเรียนช่วงแรกๆที่รับน้อง รุ่นพี่ก็คือสั่งแต่วิดพื้นตากแดดกลางถนนร้อนๆบ้างก็มี เขาก็ไม่หยุดนะ ก็คือให้ทำต่อ ซึ่งบางทีไม่รู้ว่าทำทำไม แล้วนั่นคือสิ่งที่เราตั้งคำถามอยู่จนถึงทุกวันนี้ กว่าจะเป็นนักบินมันต้องขนาดนั้นเลยหรอ หรือมันปกติจนกระทั่งย้ายมาที่อเมริกาก็รู้ว่าเขาไม่มีประเพณีอะไรแบบนั้นเลย เขาไม่มีการรับน้อง คุณมาเรียนนักบินจริงๆ ก็จะได้เรียนบินจริงๆ วันๆมีแต่อ่านหนังสือสอบแล้วก็เรียนบิน มีแค่นี้เลย ทุกอย่างมันใช้ความรู้ความสามารถนะคะ อันนี้บอกเล่าประสบการณ์ส่วนตัวเลยค่ะ